สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเบนซ์พามาเก็บตกยามเย็นกันอีกสัก 2 คันนะครับกับเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้า Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 นั่นเองนะครับ 2 คันนี้นะครับ เป็นรุ่นปีเดียวกันเลยนะครับ มีไมล์16,000อ่ะไมล์17,000กับไมล์18,000นะครับ ราคาจะจำหน่ายเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 469,000 บาท เท่านั้นเองต้องบอกว่าราคาเพิ่งปรับลดมาจากเดือนที่แล้วด้วยนะครับผมจาก 499,000 บาท เหลือเพียง 469,000 บาทนะครับ นานๆทีนะครับจะเห็น Altis ปี 19หลุดจองสักทีนะครับ ก็มาชมกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับ ลูกค้า ไมล์เขาไม่เยอะด้วยนะครับ สีบรอนซ์เงินทั้งคู่เลยนะครับ สวยๆ เงาๆ แวบๆ อย่างนี้นะครับผม เหลือล้างอีกนิดหน่อยนะครับ ล้างนิดหน่อยก็ พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ2คันนี้นะ นะครับ ได้โอกาสแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดู Altis ปี 19 ไว้นะครับ ตอนนี้ ที่เราจัดโปรโมชั่นด้วยลดเหลือ 2 คันสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดู คันแรกกันก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าเลขไมล์เท่าไหร่นี่ใหม่มากๆลูกค้าครับ สติกเกอร์นะครับยังไม่ได้มีการลอกเลยนะฮะผมยังไม่ได้มีการ ดึงออกเลยนะ สภาพภายในอย่างนี้เลย นะครับดูเลขไมล์นิดนึงนะ คันนี้นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 17,240 กิโลเมตรนะครับน้อยมากๆนะครับ นี่ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ รถปี 2019 ด้วยกันทั้งคู่เลยนะเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะสี two-tone นะครับเป็นสีเทาตัดกับสีครีมนะก็ค่อนข้างสวยดีนะครับลูกค้า นี่นะฮะประมาณนี้นะ เลขไมล์น้อยขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมหาได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ดูสิครับตัว เขาเรียกว่าคอนโซลนะครับ ยังไม่ลอกสติกเกอร์เลยนะครับลูกค้าครับผม นี่ เป็นไงบ้างจ๊ะ นี่ นะฮะ ก็ที่เรานะครับรับทั้งลูกค้าซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์เลยนะครับผม ลูกค้าซื้อสดก็ไม่เก็บ VAT ฟรีค่าจัดโอนให้ ส่วนลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์ เราเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ แถมประกันชั้นหนึ่งให้นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดโอนให้เช่นกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะ สำหรับคันแรกนะครับ ต้องบอกว่าทั้งสองคันนี้นะครับเบนซ์ได้ตรวจเช็คสภาพตัวห้องเครื่องอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ น็อตเดิมทั้งสองคันเลยนะไม่มีขยับนะแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ น็อตเดิมทั้งสองคันเลยนะสวยมากๆ ท่านไหนสนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ รถเหลือแค่2คันสุดท้ายนะฮะ นี่ประมาณนี้นะ สวยไหม ราคาจับต้องง่ายนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเบนซ์อาจจะไม่ได้พาดูห้องเครื่องนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะก็ติดต่อเบนซ์มาทางไลน์ได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเบนซ์ส่งรูปภาพให้ชมเพิ่มเติมนะสำหรับ2คันนี้ โอเคครับก็มาสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเบนซ์ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับแต่พามาเก็บตกกันสักนิดนึงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะถ้าชื่นชอบ แล้วก็ถ้าท่านไหนกำลังมองหารถยนต์มือสองก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์ขอลาไปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ